Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand.
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่น้องฝันครับที่เอ็นดูผมแล้วก็ให้ความไว้วางใจให้ผมได้ดูแลน้องฝันนะครับก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ผมด้วยครับท่านเลี้ยงดูผมมาแล้วก็ทำให้ผมมีทุกวันนี้ครับขอขอบคุณครับ
Step close.
น้องฝันพี่เอมารับแล้วนะ
I've died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand.
ให้มีความสุขครอบครัวมั่นคงรักกันยืนนานหนักนิดเบาหน่อยนะค่อยค่อยคุยทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขได้น้องทั้งสองเป็นคู่ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตการแต่งงานนะครับแล้วก็ ขอให้มีความสุขตลอดไปครับขอบคุณครับ